ท่านใดที่ใส่บาตรเป็นประจำมีพระมาโปรดถึงหน้าบ้านนั้นมีบุญนักแล การใส่บาตรได้รับอานิสงส์ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้มีดังนี้ค่ะ ท่านย่อมเป็นที่รักที่พอใจของคนหมู่มาก มีบัณฑิตมาคบค้าสมาคม มีชื่อเสียงในทางที่ดีงาม เป็นผู้ไม่เหินห่างจากธรรม เมื่อตายแล้วย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ค่ะ เมื่อท่านใส่บาตรเป็นประจำ เป็นการลดนิสัยตระหนี่ถี่เหนียว ลดความเห็นแก่ตัว ย่อมทำให้ใจเป็นสุข สร้างสังคมให้ร่มเย็นน่าอยู่ เป้าหมายหลักคือการกำจัดความตระหนี่ ทำให้เกิดการเสียสละค่ะ การใส่บาตรเป็นประจำ เป็นการต่อบุญต่อลาภให้ตนเอง เพราะการใส่บาตรเป็นการเสริมบุญบารมีโดยตรง สร้างความมั่งคั่ง ร่ำรวย ยิ่งเราทำบ่อยๆ บุญกุศลส่งให้เราอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้หลุดจากความยากจนได้อย่างถาวร และยังสามารถอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับบุคคลอันเป็นที่รัก บุพการีของเราที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ การใส่บาตรเป็นประจำ เป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของเราเอาไว้ เพื่อความงดงามและมีเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของชนชาติ เป็นแบบอย่างการส่งต่อความดีจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้ลูกหลานมีแบบอย่างในการทำความดีสืบไปค่ะ การใส่บาตรเป็นการสร้างความปรองดองให้กับชาวพุทธ เป็นการหยุดวิกฤตความศรัทธา เพราะถ้าชาวพุทธพร้อมเพรียงกันใส่บาตร จะเกิดเป็นพลังแห่งความสามัคคีขึ้นค่ะ พลังสามัคคีจะช่วยสร้างสรรค์สังคมให้เกิดความสงบสุข ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความสามัคคีของหมู่คณะย่อมทำให้เกิดสุข ทำให้ชาวพุทธเข้มแข็ง และสามารถสร้างกรอบอันดีงามให้แก่ภิกษุสามเณรทั้งหลาย ไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางได้ เหนือสิ่งอื่นใด เมื่อใส่บาตรทำบุญกันแล้ว เคยรู้สึกกันบ้างไหมคะว่าใจเรามีความสุข มีอารมณ์อันเดียวเลยคือสงบสุข นี่แหละค่ะเราได้สร้างบุญกุศลให้กับตัวเองแล้ว จดจำความรู้สึกดีๆแบบนี้ ไปจนถึงลมหายใจสุดท้ายเลยนะคะ ถือเป็นบุญยิ่งนัก